หนึ่งชั่วโมงแรกเนี่ย ตั้งแต่เดี๋ยวค่อยเริ่มจับเวลา สัก สามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งโดยประมาณนะ มันมีหนองน้ำอยู่ตรงเนี้ย หนึ่งหนอง ต้องขยายหนองน้ำขึ้นเป็นสามเท่า ให้ยาวกว่าเดิมไม่ต้องกว้างนะ หนึ่งขยายหนองน้ำให้ยาวกว่าเดิม กว้างนิดหน่อยก็ได้ทรงสวยต้องทรงสวยงามหนองน้ำห้ามทำสี่เหลี่ยม ให้มัน เป็น curve ไปตามเส้นชั้นความสูงหรือที่เรียกว่าเส้น contour นะขยายเป็นสามเท่า ปั้นคันหนองให้ใหญ่ไม่น้อยกว่าเมตรยี่สิบ เมตรห้าสิบยิ่งดีแล้ว วางแผนปลูกต้นไม้บนคันหนอง ห้าระดับไม้ชั้นสูงชั้นกลางชั้นเตี้ยไม้เลื้อยไม้หัวใครเรียนมาแล้วห้าระดับ ต้องสร้างป่าขึ้นบนคันคลอง นะคันหนองและคันนาป่าต้องคืนมาให้ได้ นะนี่คือเป้าหมายของการสร้างหนองเพื่อสร้างป่า กลุ่มที่สองนะนี่กลุ่มแรกนะเดี๋ยวไปจับฉลากกันเอาเอง เดี๋ยวกำนันผู้ใหญ่บ้านไปแบ่งกันในหมู่บ้านอีกสี่หมู่อีกห้าหมู่บ้าน ทำคลอง ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย คลองต้องรอบพื้นที่นี้ เช็คระดับว่าฝนตกลงบนเนินนี้ทั้งหมด ไหลไปทุกทิศทุกทางต้องวนกลับไปหาหนอง ความชันคลองนี่ต้องเสมอนะ เอียงได้ไม่เกินหนึ่งองศา เอ้ยเอียงได้ไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แปลว่าอะไรถ้ายาวไปร้อยเมตรเนี่ย ต่ำลงได้ไม่เกินหนึ่งเมตร ถ้าต่ำกว่านั้นมันจะชันแล้วน้ำจะไหลแรงแล้วกัดแล้วพังเพราะนั้น ระดับคลองนี่ต้องดูด้วยตาน้ำฝนตกลงมาต้องไหลเอื่อยๆแล้วมารวมกันที่หนองอันนี้นี่คืองานชิ้นแรกภายในหนึ่งชั่วโมง เสร็จหรือไม่เสร็จ ใครเสร็จ งานหรือคน <laughs>